กราบสวัสดีทุกท่านบ้านนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทวอชรุ่นใหม่นะครับจากแบรนด์ Amazfit ตบมือ ตบมือทำไมไม่รู้นะครับ นานๆก็เข้าทีนะครับสมาร์ทวอชรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Amazfit Bip 3 Pro นะครับเขาจะมี 3 ธรรมดากับ 3 Pro ซึ่งความต่างคุณไปเปิด Google เอา <laughs> เป็นแบรนด์ที่ทำอุปกรณ์ออกกำลังกาย หรือว่าทำสมาร์ทวอทช์มาอย่างเนิ่นนานนะครับตั้งแต่ปี 2014 คุณคิดดูดิ จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อเมริกานะครับพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายของเขาเช่นพวกสมาร์ทวอทช์พวกนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับเขาทำมาแล้ว 200 ล้านชิ้น ดังนั้นความมั่นใจในแบรนด์นะครับหรือว่าซอฟต์แวร์ที่เขาทำมาในแอป Zepp ของเขาเนี่ยครับคุณหายห่วงได้นะครับนั่นคือ background ของเขานะแล้วก็เรารีวิวมาแล้วหลายรุ่นนะครับคุณสามารถไปย้อนกลับไปดูได้ รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาก็คือตัว Amazfit Bip 3 Pro ตัวนี้น่าซื้อมากถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณไม่เกิน 2,000 บาท อย่างตัวนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 1,790 ราคานี้คุณได้อะไรบ้างนะครับ จุดเด่นของมันเลยคือมันมีเซ็นเซอร์ที่เป็นพวก heart rate ตัวนี้กันน้ำลึกสุดนะ 5 ATM หรือว่า 50 เมตร แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานสุด 14 วัน แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งกับ iOS Android ทุกอย่างที่สมาร์ทวอชราคาต่ำกว่า 2,000 บาท ควรจะทำได้เนี่ยตัวนี้ทำได้หมด แล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบกับรุ่นบนๆ สิ่งที่ตัวนี้เป็นจุดเด่นมากๆอีกนั่นก็คือเขา built in GPS มาให้ เอาไปใช้งานมา 1 สัปดาห์เต็มนะครับ มีอะไรบ้างที่ชอบ มีอะไรบ้างที่ไม่ชอบ เดี๋ยวมาพูดคุยกัน โอเคไหมก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องของสเปค เรื่องของการใช้งานกันนะครับ ทั้งฝั่ง Amazfit เนี่ยนะครับเขาใจดี หลังจากที่คลิปรีวิวนี้ออกไปนะครับเขาจะมีกิจกรรมที่เฉพาะผู้ชมของช่อง Tump Yung เท่านั้นเขาจะแจกสมาร์ทวอชเรือนนี้ Amazfit Bip 3 Pro เนี่ยให้กับผู้ชม 2 เครื่อง กิจกรรมง่ายมากครับ กดไลค์ กดแชร์ เขียนแคปชั่น ใส่แฮชแท็กเป็นเรือนใหม่เลยให้ไปด้วยแบบฟรีๆนะครับทางฝั่ง Amazfit ก็จัดส่งให้คุณถึงบ้าน ขอแค่คุณอยู่ในประเทศไทยก็พอ <laughs> เริ่มจากหัวข้อแรกก่อนเลยนะครับ สเปค แล้วก็ดีไซน์ของสมาร์ทวอชเรือนนี้นะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยนะครับมันจะดีไซน์คล้ายๆกับพวก Apple Watch นะครับจะเป็นสมาร์ทวอชที่เป็นทรงเหลี่ยมอ่ะสามารถใช้งานง่าย กดเข้าโหมดออกกำลังกาย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูแจ้งเตือน หรือว่าจะเป็นดูโหมดเรื่องของการเนี่ยผมเซตไว้เป็น AI เป็นวัด heart rate ตรวจวัดการนอน แล้วก็มีปุ่มให้กดอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Quick Shortcut เข้านู่นนี่นั่น ซึ่งเราสามารถ custom ได้เช่นเดียวกันนะครับขนาดหน้าจอของตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ 1.69 นิ้วนะครับเป็นจอ TFT Touch Screen แล้วก็จอเนี่ยเป็น 2.5D รวมถึงตัวหน้าจอเนี่ยครับเขาจะเคลือบสาร Anti Flicker UI ลื่นนะ ถ้าเราเทียบกับพวกสมาร์ทวอทช์ราคาถูกๆ หลายๆเรือนเนี่ยนะครับเวลาเรา touch screen นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ลื่นขนาดนั้นไอเนี่ยลื่นความบางสมาร์ทวอชเรือนนี้ครับมันบางมากไม่ถึง1เซนติเมตรนะครับน้ำหนักของสมาร์ทวอชเรือนนี้เนี่ยครับรวมสายรวมอะไรทุกอย่างเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 33 กรัมเท่านั้นเจ๋งมากนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นซิลิโคน สีเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับมีสีดำสีชมพู แล้วก็สีครีมนะครับระบบของการ ล็อกสายนะครับเป็นแบบคล้ายๆกับพวกนาฬิกาสาย adventure ครับด้านในคุณก็จะเห็นเซ็นเซอร์ของเขาอยู่นะครับเยอะมากเห็นไหมในนี้ก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์วัด heart rate นะครับเซ็นเซอร์วัดการออกกำลังกายเซ็นเซอร์วัดการเคลื่อนไหวแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือมีเซ็นเซอร์วัด SpO2 หรือว่าวัดออกซิเจนในเลือดให้มาด้วยกับราคา 1,700 คุณ ลักษณะการสวมใส่หรือว่าดีไซน์เนี่ยถือว่าผ่านเลยนะสำหรับผมใน rate ราคา 1,700 นี่โอ้โหสุดแล้วอ่ะแล้วก็ในตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยครับเรายังสามารถไป custom ได้อีกได้ว่าเฮ้ยข้างที่เราใส่เนี่ยเราใส่ข้างซ้ายหรือข้างขวาเพื่อที่ว่าเขาจะได้ปรับตั้งค่าการ tracking ให้มันแม่นยำมากขึ้น แบตเตอรี่ของตัวนี้เนี่ยครับสามารถใช้งานได้ยาวนานสุด 14 วันนะครับในตามเลขสเปคนะสำหรับการใช้งานเบาๆ แล้วก็ใช้งานหนักๆก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 วัน แต่ว่าถ้าเทียบการใช้งานของผมแบบตรงๆนะก็จะอยู่ได้ประมาณ 9 วัน ซึ่งถือว่าแบตเตอรี่เนี่ยอึดมากๆ นี่ก็เป็นเรื่องของตัวสเปคแล้วก็ตัวดีไซน์เดี๋ยวจะทิ้งสเปคแบบละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งโอเคไหมกลับมาที่การใช้งานของเรานะครับเราแบ่งการใช้งานออกเป็น 2 หมวดหมู่ย่อยแล้วกันเนาะมีทั้งการใช้งานทั่วไปกับการวัดสุขภาพการนอนนู่นนั่นนี่นะครับและอีกหมวดหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเฮ้ยเป็นยังไงบ้างกับราคา 1,790 บาท หัวข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของการใช้งานทั่วไป วัดการนอนวัด heart rate วัด SpO2 เฮ้ย tracking นู่นนี่นั่นเป็นยังไงบ้างถ้าเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับถ้าใช้งานทั่วไปนะครับการแจ้งเตือนรวดเร็วหรือเปล่าสำหรับผมนะรวดเร็วนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากๆคือเรื่องของตัวมอเตอร์สั่นของเขานะครับแรงมากนะครับคนที่กังวลว่าเฮ้ยสมาร์ทวอทช์ราคาถูกๆพันกว่าบาทมอเตอร์สั่นไม่ค่อยแรงคุณเจอตัวนี้ครับมอเตอร์สั่นเนี่ยอย่าเรียกว่าไม่ค่อยแรงเลยครับเรียกว่าโคตรแรงจะดีกว่า พอพูดถึงการแจ้งเตือนที่ sync เข้ากับสมาร์ทโฟน Android กับ iOS นะครับหลายๆท่านอาจจะอยากจะรู้ว่ามันสามารถใช้งานได้กับ Android เวอร์ชันไหน iOS เวอร์ชันไหน ถ้าเป็น iPhone iOS 12 ใช้งานได้เลย หรือถ้าเป็นสมาร์ทโฟน Android ครับขอเป็น Android 7 ขึ้นมาก็พอนี่คือเวอร์ชันที่สามารถใช้งานได้กับสมาร์ทวอชรุ่นนี้นะครับแล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Zepp ของเขาได้นะครับใน Play Store แล้วก็ App Store มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ผมไม่ชอบในเรื่องของการแจ้งเตือนของสมาร์ทวอชรุ่นนี้นะคือการแจ้งเตือนผ่าน Third Party ถ้ามีคนโทรเข้ามาแบบปกติอย่างเงี้ยครับมันก็จะโชว์ขึ้นมา แต่ถ้าว่ามีคนโทรเข้ามาในแอป Third Party Messenger หรือ Line หรือแอปอื่นๆอะไรเงี้ยครับมันจะโชว์ขึ้นมาเป็นแค่แจ้งเตือนอย่างเดียว ในการที่เราจะปฏิเสธสายหรือว่าเราจะส่งข้อความกลับเนี่ยนะครับตัวนี้ไม่สามารถที่จะกดรับสายแล้วก็พูดคุยผ่านสมาร์ทวอชได้ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ในการใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็ happy เช่นเดียวกันเพราะว่าแบตเตอรี่ในการใช้งานเนี่ยเท่าที่ผมไปลองใช้งานมานะอย่างของผมอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูในแอปให้ดูแบตให้ดูแบตนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ดูครับชาร์จครั้งล่าสุดเมื่อ 5 วันที่แล้วเนี่ยแล้วก็เหลือแบตอีก 41% เนี่ยคือมันโกหกไม่ได้นะครับในแอปมันโชว์หมดเลยว่าผมใช้งานมาแล้วกี่วันการแจ้งเตือนข้อความคุณสามารถเปิดได้หมดนะครับว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันแจ้งเตือนสายโทรเข้าแต่ว่าเตือนแอปนู่นนี่นั่นเนี่ยคุณไม่อยากได้อย่างเงี้ยคุณก็มา custom ได้ว่าคุณจะเปิดแจ้งเตือนแอปไหนบ้างในระบบสั่นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าสายเรียกเข้ามันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรา custom อะครับมันจะมี preset ของมันบางอันอยู่ เนี่ยที่ผมบอกที่ผม custom อะ คุณแบบอยากจะตั้งแบบว่าถ้าเกิดเมียโทรมานะให้แบบไม่อยากรับอะคุณก็แค่แบบเนี้ยเดี๋ยวคุณลองดูการ custom การแตะสั่นนะอ่ะลองดูนะลองดูนะ นี่เมียโทรมา เสร็จแล้วแล้วเวลาเรา sync เข้าไปเนี่ยมันก็จะสั่นแบบนี้เลยเว้ย เนี่ยอันนี้คือคนเบื่อเมีย แบบปึ๊ด เนี่ยถ้าแบบนี้มาคือเมียโทรมาไม่รับคือเขา present เรื่องของการสั่นมากๆอ่ะเพราะว่ามอเตอร์สั่นมันดีจริงครับผมใช้สมาร์ทวอทช์ rate ราคาพันกว่าบาทมาหลายตัวนะครับถ้าเกิดว่าคุณเอามอเตอร์สั่นแบบดีสุดไม่พลาดการแจ้งเตือนแน่ๆเพราะมันสั่นจนแขนแบบกินน้ำไม่ได้อ่ะคุณจัดตัวนี้ได้เลยผมรับประกันเลยนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากๆในสมาร์ทวอชรุ่นนี้นะครับอีกหนึ่งหัวข้อครับที่เอาไปใช้งานมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะดีสำหรับบางท่านก็คือเรื่องของการวัดสุขภาพเช่นการนอน heart rate นะครับ SpO2 การวัด SpO2 เนี่ยอันนี้สำคัญมากสมาร์ทวอชเรือนนี้ให้คุณได้ไม่ต้องไปซื้อสมาร์ทวอชราคาแพงๆนะครับซึ่งผมขออนุญาตเทียบกับพวก Apple Watch แล้วกันเนาะ Apple Watch เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อตัวถูกสุดเช่น SE ราคาแบบหลักหมื่นเลยนะพวกนี้วัด SpO2 ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ SpO2 ใน Apple Watch นะครับนี่ยกตัวอย่างนะคุณจะต้องไปซื้อพวก6หรือ 7 ซึ่งแพงมากตัวเนี้ย 2,000 บาท คุณวัด SpO2 ได้ถามว่าแม่นยำไหมมันอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้กับราคา 2,000 บาทอยู่แล้วนะครับมันแน่นอนครับว่าการวัด SpO2 ของตัวนี้มันไม่สามารถแม่นยำเท่ากับเครื่องมือทางการแพทย์มันเอาไว้เช็คดูสุขภาพแบบคร่าวๆหรือว่าไปประมวลผลกับพวก AI ในระบบของเขาแล้วโชว์เป็นกราฟออกมาว่าตอนนี้สุขภาพเราเป็นอย่างไรแล้ว รวมถึงมีเรื่องของการวัดเรื่องของประจำเดือนของผู้หญิงด้วยนะครับแฟนผมนะครับเขาใช้ Amazfit T-Rex อยู่นะครับเขาได้ใช้ฟีเจอร์เหล่านี้บ่อยมากๆมาดูเรื่องของการ track สุขภาพกันเช่นเดิมครับอยู่ในแอป Zepp นะครับกดเข้าไปจุ๊บจะมีหมวดสุขภาพแยกมาให้เลยเห็นไหมในหน้านี้เนี่ยครับเราสามารถดูอะไรได้บ้างการนอนหลับ heart rate การ tracking การออกกำลังกายน้ำหนักตัวสมาร์ทวอชของเราเนี่ยเขาจะ track heart rate ของเราเนี่ยแล้วแต่เราจะ custom เราสามารถดูย้อนหลังกลับไปได้ว่าเมื่อวานเราเป็นยังไงถูกไหมสัปดาห์ที่แล้วเราเป็นยังไงเนี่ยอันนี้คือวัด heart rate นะครับและการนอนหลับอย่างที่ผมบอกครับว่าไอตัว SpO2 เนี่ยมันไม่ได้เอามาใช้โดยตรงคือคุณจะเอาไปใช้โดยตรงก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยการวัด SpO2 หรือว่าการวัด heart rate เนี่ยผมจะเอามาใช้กับการวัดการนอนมันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเฮ้ยการนอนของเราเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยผมนอน8ชั่วโมง6ชั่วโมง7ชั่วโมงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาคุณดูกราฟของเขาดิ กราฟแบบละเอียดมากนะครับพอพอร์ตกราฟเข้าไปแล้วเนี่ยครับมันจะมีกราฟ2กราฟซ้อนกันคือกราฟการนอนแล้วก็กราฟ heart rate sync เข้าไปสมมุติว่าคุณมีปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยคุณไปหาหมอคุณเอากราฟเนี้ยให้หมอดูหมอเขาจะรู้เลยว่าอ๋อคุณเป็นอะไรหนักหรือเปล่าหรือ panic หรือเครียดหรือเป็นโรคสิ่งเหล่านี้ครับมันสามารถช่วยบอกได้กับคุณหมอ PAI เนี่ยจะเหมือนกับ AI ที่เขาเข้ามาเป็นเทรนเนอร์ไกลๆให้กับเราว่าแบบเฮ้ยคะแนนเนี่ยในแต่ละวันของเราเนี่ยเป็นแบบไหนเราออกกำลังกายดีหรือยังนะครับเราใช้ชีวิตถูกต้องหรือเปล่านะครับมี PAI ก็จะมีต่ำกลางสูงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมาอยู่เป็นกราฟเป็นกราฟขึ้นมานี่ก็คือเรื่องของการวัดสุขภาพการใช้งานทั่วไป ในหน้าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยนะครับเราสามารถจะไป custom นอกเหนือจากการแจ้งเตือนก็จะเป็นเรื่องของการเลือกหน้าปัดนาฬิกานะครับสมาร์ทวอชเรือนนี้เนี่ยนะครับมีหน้าปัดนาฬิกามาให้เลือกมากกว่า 50 แบบ ในนี้มันจะมีหน้าที่เป็นหมวดหมู่ของเขาอยู่เช่น Classic Collection Simply จะเป็น Art Freestyle ไหม Multiple Data หรือว่าจะเป็น Sport Health ผมนับวันก่อนได้เกือบ 60 นะซึ่งมันก็จะอัปเดตเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็อันนี้แล้วแต่คุณละ ทีนี้หัวข้อถัดไปนะครับก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายของสมาร์ทวอชตัวนี้เนี่ยนะครับถ้านับเซนเซอร์อ่ะผ่านอยู่แล้วนะครับ2ก็คือเรื่องของความทนทานของมันนะครับแล้วก็ 3 คือเรื่องของตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ 4 มัน built in GPS มาให้นะครับโหมดในการออกกำลังกายเนี่ยมีมากกว่า 60 แบบมีหลายหมวดหมู่ให้คุณเลือกเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมเปิดมาให้ดูคุณดูการออกกำลังกายนะไอ้พวกที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยครับพวกออกกำลังกายลู่วิ่งไฟฟ้าปั่นจักรยานการเดินกระโดดเชือกอะไรเงี้ยครับมันก็จะมาโชว์อยู่หน้าแรกมีอยู่อันนึงครับที่ผมไม่เคยเจอในสมาร์ทวอชเรือนอื่นเลยที่ผมเล่นมานะคือชกมวยยูโดมวยปล้ำแล้วก็มวยไทยครับเฮ้ย มวยไทยอ่ะคุณ เวลาเราไปวิ่ง outdoor เนี่ยนะครับถ้าเป็นสมาร์ทวอชราคาแพงๆเนี่ยคุณสามารถ stand alone ได้เพราะมัน built in GPS มาให้ แต่ถ้าเป็นพวกราคาถูกๆ แล้วคุณอยากได้ map ที่เป็น GPS ด้วย คุณจะต้องพกสมาร์ทโฟนไปด้วยสมาร์ทวอช rate ราคาพันกว่าบาทเนี่ยมันไม่ค่อยมีกันพวกนี้ไอเนี่ยมีมาให้นะครับอย่างเนี้ยเนี่ยเวลาเราวิ่งกลางแจ้งอะครับเวลาเรากดเข้าไปใช่ไหมเขาก็จะ track GPS เห็นไหมมี GPS ขึ้นมาให้เลยนะครับอาจจะไม่ได้เร็วนะครับบอกก่อนนะว่าไม่ได้เร็วเท่ากับพวก Amazfit T-Rex ตัวนี้จะต้องใช้เวลาในการหาตำแหน่งสักแป๊บหนึ่งพอมันหาตำแหน่งเสร็จปุ๊บคุณกด go มันไปเลย ต่อให้คุณอยู่ในร่มหรือว่าวิ่งลอดอุโมงค์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยครับ GPS เขายัง track ได้อยู่ แต่ไม่ได้แม่นยำหรือว่าไม่ได้รวดเร็วเท่ากับพวกราคาแพงๆนะครับ มีโหมดในการออกกำลังกายประมาณสัก 4 โหมดได้มั้งที่สามารถใช้งานร่วมกับ GPS ในตัวได้ ตัวนี้ใส่ว่ายน้ำได้ คุณไม่ต้องใส่ว่ายน้ำก็ได้ครับ ผมเนี่ยไม่ได้ชอบว่ายน้ำอะไรขนาดนั้น แต่ ผมโดนล้างจานบ่อย คุณสบายใจได้เลยครับ มันจมได้ยันแบบ 50 เมตรอะไอ้ฝนตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอย่างเงี้ยสบายนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองมาวิ่งกลางแจ้งให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับ โดยการใช้น้อง Amazfit Bip 3 Pro ตัวน้องเขาจะ track GPS เป็นอย่างไรบ้างสร้างแมปยังไง จากการเดินหรือว่าวิ่งกลางแจ้งในครั้งนี้นะครับ เห็นไหมพอเขา track GPS ได้เนี่ยครับเขาจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา นี่หาตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่งกลางแจ้งอ่ะ ไปลองเบิ่งกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่จุดเริ่มต้น ของเรากันแล้วนะครับ <sighs> เหนื่อยมากอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดหยุดกันดูนะครับ10 นาทีพอดี ชุบเรียบร้อยนะครับเห็นไหม สร้าง map มาเรียบร้อยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองไป sync ดูกับ สมาร์ทโฟนเราซึ่งเราวางไว้ที่บ้านนะครับเราเอามาแค่ตัวสมาร์ทวอชนะสมาร์ทโฟนเราวางไว้นู่นเดี๋ยวกลับไปดูกันสมาร์ทโฟนเราที่เรา ชาร์จไว้นะครับชุบ เทร กำลัง sync ข้อมูลกันอยู่นะครับ sync สำเร็จ นี่เห็นไหมอัปเดต AGPS อยู่นะครับมันจะได้ track ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับว่าเราไปที่ไหนมาขึ้นมาหรือยังนะ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับวิ่งกลางแจ้งเห็นไหม กดเข้าไป อู้เป็นไง เท่ป่ะไม่ต้องเอามือถือไปก็ได้นะครับเอาไปแค่ตัวสมาร์ทวอชอย่างเดียวนะครับแล้วเนี่ยน้องเขาทำ map มาให้เรียบร้อยเลยได้ปะ นี่ Amazfit Bip 3 Pro ประมาณนี้ครับ
คุณลองดูหน้าตา UI ของมัน ถ้าเกิดเราคุณวิ่งในลู่วิ่งนะ มันจะเป็นประมาณนี้ เปิดมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นก่อนระยะทางที่คุณวิ่งบนลู่วิ่งเป็นเท่าไหร่สำหรับคนที่แบบออกกำลังกายในยิมนะปึ๊บเวลาก้าวเฉลี่ย pace พอผ่านไปกี่แคล มันโชว์มาละเอียดมาก แล้วก็มันมีข้อมูลแบบละเอียดด้วยนะคุณดูดิ <laughs> พี่จะเก็บ Data อะไรขนาดนั้นน่ะสำหรับคนที่เป็นระดับที่เขาเรียกว่าระดับมืออาชีพอ่ะคุณไม่ต้องไปซื้อสมาร์ทวอชออกกำลังกายแพงๆก็ได้ครับ1,700คุณดูดิ คุณพอดกราฟได้แบบละเอียดกว่าพวกราคาหลายพันด้วยซ้ำอ่ะเนี่ยนี่คือความเจ๋งของเขาถ้าเป็นกลางแจ้งอย่างเงี้ยอันนี้คือผมไปลองมานะครับถ้าเกิดเราวิ่งจริงๆเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้อ่ะคุณลองดูแล้วกันเห็นไหมจะโชว์ขึ้นมาแบบละเอียดมากเนี่ยBip 3 Pro ปุ๊บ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 นั่นนู่นนี่แล้วทั้งหมดที่ผมให้คุณดูเนี่ยนะครับผมไม่ได้เอาสมาร์ทโฟนไปด้วย เปิดให้มัน tracking กับ GPS พอกลับมาถึงบ้านใช่ไหมครับ มันจะ sync ตำแหน่ง GPS กับแอป ใช้เวลาประมาณ 1 นาที มันจะ calculate ให้เราเสร็จ เดี๋ยวผมให้ลองดูนะ อันนี้คือพวกราคาถูกนะ นี่คือตัวเทพของเขาครับ Amazfit T-Rex 2 เห็นอะไรไหม คล้ายๆกันไหม คล้ายกันมากเลยนะครับ ในราคาที่คุณจ่ายถูกกว่า 3 เท่าอ่ะ บางท่านที่จริงจังกับการวิ่งมากๆนะครับ ไม่อยากจะพกสมาร์ทโฟนไปนะครับ ไปกับนาฬิกาใส่หูฟังวิ่งเลยปรึ๊ดไปเลยอย่างเงี้ย เฮ้ย มันทำได้สำหรับผมถ้าเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะ ผมไม่รู้จะติตรงไหน ผมอาจจะให้คะแนนแบบเกิน 10 ด้วยซ้ำอ่ะ นี่คือทั้งหมดของการใช้งาน Smart Watch Amazfit Bip 3 Pro สามารถไปซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วทั้งหน้าร้าน ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada ทั้งช่องทางออนไลน์ต่างๆนานานะครับ Amazfit เป็นแบรนด์ที่หาซื้อง่าย แล้วก็การรับประกันค่อนข้างดีนะครับ มีศูนย์ในไทยที่บ้านผมใช้อยู่หลายเรือนมากทางฝั่ง Amazfit Thailand นะครับเขาใจดีแจก Smart Watch รุ่นที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้นะครับ ก็คือ Amazfit Bip 3 Pro หรือว่า Bip 3 Pro เนี่ยครับให้กับแฟนๆ ของช่อง Tump Yung 2 เครื่องนะครับ โดยการที่ผู้โชคดี 2 ท่านแค่กดไลค์กดแชร์ ลงหน้า Facebook ส่วนตัวของคุณนะครับ แล้วก็พิมพ์แคปชั่นบางอย่างสั้นๆ น่ารักน่ารักกวนตีนฮาฮาอะไรก็ได้ พร้อมกับใส่ #Bip 3 Pro ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมด เพื่อที่ว่าเราจะได้เช็คได้จากแฮชแท็กนะครับ กดจึ๊กจึ๊กจะได้หา แล้วก็เราจะคัดเลือกผู้โชคดีมา 2 ท่าน ส่งให้กับ Amazfit Amazfit ก็จะส่งสมาร์ทวอชกลับไปให้คุณที่บ้าน ฟรีตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าเกิดใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ซื้อมาใช้คุ้มเชื่อผม <laughs> นี่คือทั้งหมดของการรีวิว Amazfit Bip 3 Pro หรือว่า Amazfit Bip 3 Pro นะครับ ใครอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับที่เป็นสมาร์ทวอชของแบรนด์ Amazfit หรือว่าของแบรนด์อื่นๆนะครับหรือว่าอยากดูอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ได้ หรือว่าใครซื้อมาใช้แล้วชอบไม่ชอบยังไงนะครับสามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ได้นะครับเผื่อเขาอยากจะซื้อจะได้รู้ด้วยว่าเออเฮ้ยหลังจากที่มีคนไปซื้อแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็มาแชร์ร่วมกันได้โอเคไหมวันนี้ผมตั้มกับ Amazfit นะครับขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ